สวัสดีครับผมเชฟนัทนะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ มื้อนี้สิมาบอกเคล็ดลับนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเด้อ คนที่ ฝึกงานนะครับกำลังสิเริ่มงานนะครับผมมาบอกวิธีการทอดเม็ดบักม่วงนะครับ หรือว่าแคชชูนัทนะครับ ใน ในใส่ในเมนูไก่ผัดเม็ดบักม่วงนะครับหรือว่า ใส่พวกมัสมั่นนะครับหรือว่าโรยสำหรับยำนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมต้มน้ำให้เดือดนะครับเด้อแล้วก็เอา เม็ดบักม่วงนะครับ ไปต้มนะครับผม ต้มในน้ำเดือดนะครับแล้วผมก็ใส่วินิกาไปนิดนึงนะครับ หรือว่าน้ำส้มนะครับ ต้ม สองนาทีนะครับผม นะครับต้ม เพิ่นให้ เกือบสุกนะครับสองนาทีที่จริงถ้าเป็นมันก็แล้วแต่ใส่นะครับบางที่ เกรด A เกรด B เกรด C นะครับเม็ดมะม่วงก็มีหลายหลายใส่หลาย ขนาดนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ ก็ถือว่าเกรดดีจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นมาขายเมืองนอกนะครับ ตัวนี้ผมต้มสองนาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็ ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ทอดแล้วเนี่ยสิกรอบนะครับกรอบดนนะครับกรอบนาน นะครับบ่มีกลิ่นเหม็นหืนนะครับผม เก็บไว้ได้ดนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปแล้วครับแล้วก็เอาเม็ดมะม่วงไปทอดนะครับผม ตอนก่อนที่ทอดนี่เม็ดมะม่วงเฮานี่ก็ตอนเฮาไปต้ม เม็ดมะม่วงนี่ก็สิ ยังนิ่มๆนะครับเป็นนิ่มๆพอเวลาเฮาไปทอดเนี่ย ค่อยๆทอดไปนี่เม็ดมะม่วงเฮาก็เริ่ม กรอบนะครับสีก็เริ่มได้นะครับผมสีก็สิออกเหลืองทองนะครับ นี่ครับเวลากินนี่สิแตกต่างกันนะครับ เวลาเฮาบ่ได้ต้มเฮาทอดเลยนี่ กับเฮาต้มแล้วไปทอดนี่ รสชาตินะครับการกรอบของเม็ดมะม่วงนี่สิแตกต่างกันนะครับ ถ้าเฮาไปต้มก่อนนี่สิดีกว่านะครับ ถ้าถามว่าไปทอดเลยได้บ่ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็สิย่นเวลาเฮาได้หลายนะครับเฮาต้มสองนาทีนะครับมาทอดนี่ก็ใช้เวลา อ่าบ่เกินห้านาทีนะครับ เฮาก็ประหยัดเวลาได้หลายนะครับแล้ว คุณภาพนะครับ ก็สิแตกต่างกันนะครับประหยัดเวลานะครับเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงอยู่นี่ก็ขายดีนะครับทอดที่ก็เป็นกระสอบนะครับ ก็ประหยัดเวลาได้หลายนะครับก็ ผมก็ได้มา แชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ครับเม็ดมะม่วงผมที่ทอดนี่กำลังสิ ได้นะครับสีเพิ่นก็เริ่มออกสีเหลืองทองแล้วครับผม ต้องคนเรื่อยๆนะครับ เพื่อเม็ดมะม่วงนะครับ โดนความร้อนสม่ำเสมอนะครับ บ่แม่นว่าถ้าเฮาทอดแล้วบ่ได้คนเพิ่นบางทีข้างล่างอาจสิไหม้ได้นะครับผม เม็ดมะม่วงนี่ก็ต้องทอดนี่ก็ต้องระวังนำนะครับ ราคาก็ค่อนข้างสิสูงนะครับผม นี่ครับสีประมาณนี้นะครับกรอบนะครับ พอเพิ่นเย็นแล้วแล้วสีเพิ่นก็สิออกคล้ำอีกนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจได้ครับผม เชฟไทยนะครับเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม